แมวเล่นเชือกหนูมาดูแมวเล่นเชือกเร็ว เร็วเร็วมันจะผูกคอตายแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว หนูหนู แมวมันเล่นเชือก
แล้ว
เร็วเร็วกัดใหญ่เลย
ก็ถ่ายเอาสิ
มา มาสู้ๆกัน เร็วมาสู้
ก็ถ่ายเอาดิ
มาสู้ๆกันอยู่ สู้ๆกันอยู่ สู้ มาต่อยต่อยอยู่ มาต่อยต่อยกันมาต่อยกัน โอ้ยปิดหน้าปิดตาเร็ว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 
ไม่ได้แล้ว
อ้าวมืดหน้ามืดหน้ามืด หน้ามืด เอาต่อยต่อยมวยที่เอา
ต่อยไม่ได้มันไม่แข็งพอ
มันไม่เป็นไม้มันเลยไม่ต่อย
ใช่ไง อันนี้มันจะตะปบแทนไปเลย
หัวหมุนโอ้ยเวียนหัว โอ้ยเวียนหัว ไต่เชือกสิเออไต่เชือกกันไป ไต่เชือกกันไป
เอาไต่ขึ้นแล้ว ไต่ขึ้นแล้วไต่ขึ้น
โอ้ไงท้อง
ไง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  เอา ปีนไปก็จะตกไป
ต่อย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  อย่าลืมตาหน่อยดิลืมตาเอา เอา
เอาตกตกตก จริงจริงจริง จริงจริงเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้
เชือกมันอ่อนมันเลยต่อยไม่ได้
เออ
มันต้องเป็นไม้
มันต้องเป็นไม้แข็งแข็ง อ่อนเกินทรงไม่อยู่
ไม้นะ
สนใจไม้มันไม่สนใจเชือกแล้วเอ้า
เอาสนใจไม้ไหมหนู
นั่นเห็นไหม
เริ่มแล้วเริ่มแล้วต่อยต่อยต่อยเร็วต่อยมันต่อยมันเร็วเร็วเร็วต่อยเร็ว เอาเอ้ยใจใหญ่
แสดงว่ามันเล่นไม้ทุกวันสิท่าเนี่ย
แชบแชบแชบเลยแชบเลยอายกัดกัดมันอู้ตายหงายหงายหงาย มาทั้งเท้าทั้งขามาหมดเลยลูกเออมีสีเท้าเดี๋ยวหนูมีสีเท้าหนูเอามาหมดเลยลูกใช้หมดเลยเหรอลูก โอ้ยเข้าหน้าไม่ได้เลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเจ็บ นี่ใช้ทำนี้ดีกว่าทางนี้มันแหลมทิ่มคอตาย
หนูต้องเอาล่อมันให้มันอย่างนี้ นั่นเห็นไหมตั้งท่าเหมือนตั๊กแตนมวยแล้ว
หนูมานี่เร็วตั้งท่าเร็ว ตายตายมันเอา ไปแล้ว หนูนี่อุ๊ย มาแล้ว มาแล้ว
เอามองกล้องหน่อยเร็วเอามองกล้องเร็ว
มาแล้ว
เอามองกล้องหน่อย
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง ส่องกล้องหน่อยเลย ไปแล้วที่นี่
กลัว
มานี่
ตั้งหลักตั้งหลัก
มาพี่มาพี่เร็ว
กระโจนใส่
มาไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วเร็วไปไป มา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  แล้วยังไง เดี๋ยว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 ไปแล้วนะ
แกล้งแมว
สมาคมคุณแกล้งแมว
เออนั่นนั่นนั่น
ฟันหนูแข็งแรงมาก
บอกอย่าเอาของกูไป อย่าเอาของหนูไปเอาของหนูคืนมา เอาของหนูคืนมา โอ้แม่มอง แม่จ้องอยู่นู่นตาเบลออยู่นู่นไปแล้ว
แกล้งแม่มันต่อก็ได้เอา
มันไปแล้ว
กินข้าวต่อ
แกล้งแม่มันต่อ
หิวกินข้าวก่อน
เออไปถ่ายดิขอกินข้าวแป๊บ หนูเล่นไหม
นะ หนูก็ไปดูที่มันไปดูมันกินข้าวสิ
เอาเข้าไปดิ เข้าไปดิเออ
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ
มืด เดี๋ยวเขาหนูกินข้าวก่อน หนูหิวข้าวกินข้าวก่อน
ดูด้วยเหรอ
ดูเธอก็ดูภาคไทยอ่ะ
พี่ก็ดู
โอ้ยหิวข้าว
จีนฟัง
เฮ้ยมีซับอยู่
เล่นแล้วก็กินข้าว
ไอพีว่าง
พี่ก็เคยดูเรื่องนี้ดูจนติดอ่ะ
กูดูอะ
โอ้ยขึ้นที่นอนแล้ว
ทุกเรื่องอ่ะที่เป็นจีนอ่ะ
เออนอนดีกว่า
เป็นซีรีส์จีน
เนอะ
ก็ชอบ ชอบเลย ไม่ชอบซีรีส์ไทยนาราอยู่
ไปทางไหนอ่ะ
ทำไมพี่ชอบไม่กี่เรื่องเอง
อ๋อนั่งตัวมาเลย
อืมอืม
ที่มันตายนะ ให้มันนั่งวะ
อืม
เดี๋ยวเหนื่อยแล้ว
ขอเรียกก่อน
เร็ว เร็วเลยเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเบื่อมีเชือกไหม
ไม่มาว่ะเฮ้ย เชื่อมันอ่อนยังเล่นไม่ได้ละสิ เฮ้ย แล้วจะตกมาเนี่ยเฮ้ย แล้วจะตกมาเนี่ย
ให้มาอ๋อโอ้มามา
เฮ้ย ถึงว่าที่ข้าอยู่ข้างล่างนี่ไงมึงก็ไม่ต้องมองหรอก
เดี๋ยวกินตกน้ำ
เออก็พี่จะให้มันออกมาไงหนู พี่เล่นไม่หนัดลูก โอ้
เดี๋ยวขอเลียขาก่อน
เรียกอีกแล้ว
ถ้าเธอจะกระจี้ร่างเราจะกระโดดแล้วใช่ไหม
เรียกอีกแล้วหนูไม่ต้องลงก็ได้มั้ง ต่อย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  เอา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 อีกมาดี
เธอมันก้าวรุ่นยังไง
ก็มาดีมาดีมาดีเออชูชูชูนะชูนะเออชูนะเออชูนะเออเอาชูชูใหญ่ชูใหญ่เออเอาต่อยต่อยมันเออนั่นแหละ
มาจิ้มปาก
เออไม้ทิ่มปากไม้
ไหน
ได้
ไม้ไม้ไม้โอ้ยกินเข้าไปแล้วกินไปแล้ว
ไม้ไม้ ไม้จิ้มปากมัน
เอาออกดิ ไหนเอามานี่ลูกไหนอยู่ไหน
มัน มันเลียไปแล้วนี่ไงนั่นไงเออไม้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 ทิ่มปาก
ตาตาตานี่ไง
ต้องเอาอีกแค่หนึ่งเลยแล้วแหละ
อุ้ยตายตายตายลูกจะตาย ตายก่อนได้ลงคลิปไหมเนี่ย จะตายก่อนได้ลงคลิปไหมหนูเอ้ย มันจะได้ตาย
ตบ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 แม่ตัวเอง
โอ้แม่
เอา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 
กัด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 
ปัดไม้มันเอา
เสียดายมันอยู่ถุงมือตอนนอนนอน
ไม่ใช่ ไม่
แม่ตายเลย
เอาเอา
เอาเจ้า มันปีนลองให้มันปีนดิ
มันไปตรงนู้นไม่ได้แสงมัน
เออแสงมืดนะแม่
แสงมันนั่นมันสะท้อนต้องมาฝั่งนี้
หนู
เมื่อวานนี้มันปีนกำแพง
วิ่งออกแล้วลูกเอาเอา หนูไม่ใช่ไปแกล้งแม่หนูอีกแล้วลูกมาอยู่ดีลูก
เนี่ยแสงมันเข้าเอา
เมื่อวานตอนไอ้นี่ตอนมาปีนกำแพง
เลยแล้วเลย8 นาทีแล้ว